ปมเสน่หา
ชบา
เจ้านาย
หูแม่นก่อว่าผมบ่ชอบคนขี้จุคนวอก
โอ้โหเจ้า
ผมบ่ชอบคนวอกนักคนซับปะลี่บอกมาว่าคุณฉัตรออกไปนอกให้ได้จะได้
เออคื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 อว่า
วอก
คุณพายุเจ้าชบายังไม่ได้อู้เลยเจ้า
อ้าวกะ อู้มาชบา
เออเออคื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 อ
บอกมาว่าคุณฉัตรออกไปนอกให้ได้จะได้แล้วไปตกอยู่ในโม่งหันได้จะได้
นายเจ้าเออคือคือคือชบาเออ
ลีลาอะหยังนี่ยังบอกอู้ใจขึ้นแล้วเนอะใจหินแล้วเนอะอู้มา
ชชชบาเออคือ
โอ้ยชบาจาดนี่จะหู้เรื่องก็มาฉัตรอู้เอง ฉัตรเป็นคนขอให้ชบาปาออกไปนอกให้เองชบาบ่ได้หลอกฉัตรให้ออกไปใส่ปุ๋ยต้นกาแฟและที่ฉัตรตกลงไปในโม่งหันมันก็เป็นอุบัติเหตุชบาบ่ได้ปาฉัตรเตียวไปใกล้ๆโม่งแล้วก็ยูฉัตรตกลงไปเลยเจ้า
อธิบายได้ดีขนาดเลยเจ้า บลอดแน่ตัวข้า
ปอเตอร์คุณฉัตรบ่ต้องอู้แล้วนี่มันคนของผมผมจัดการคนเดียวได้บ่ต้องให้ไผมาปกป้องโดยการโจ๊ะจะอี้ คุณจะซื้อใจไผก็ได้แต่บ่ใจผมเพราะผมจะบ่ประทับใจอย่างคุณแหม มานี่
โอ๊ย
มา
คุณพายุเจ้าคุณพายุจะปาฉัตรไปไหนโอ๊ยปล่อยนะเจ้าโอ๊ยโอ๊ยคุณพายุ
มา
คุณพายุจะอย่างเจ้า คุณพายุเจ้าปล่อยเจ้า
คุณอู้กับผมเองอะ ว่าคุณจะยอมผมกู้ยัง คุณจะยอมเป็นเมียผมก็ล่ะ
คุณพายุ
ว่าใด คุณยอมเป็นเมียผมก็
เจ้ายอม โห ไอ้ยังน่ะ เออนั่น ทำโมเหียเตอร์ บิ้วอารมณ์มาจัดดีตัวข้านี่ก็นึกว่าจะได้จะโดนแต๊ะๆแล้ววันนี้ ไปมี คุณพายุ คุณพายุเจ้าคุณพายุ ลุกมาคุณพายุลุกมาประเดี๋ยวนี้คุณพายุลุกมาทำขึ้นแล้วเจ้าคุณพายุ